กำลังไดผมนะครับ วันนี้มีถ่ายละครคิวเย็น ก็ น่าจะถ่ายถึงมืดเลยนะวันนี้ เมื่อกี้ที่หายไปไม่ได้ไปไหนเราเผลอไปหลับมา ไปงีบมานิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมคิดอะไรได้บางอย่างหรือว่า ผมคิด เรื่องอะไรสนุกสนุกที่ให้เกิด ใครที่ติดตามดู เอ่อ channel Dome Pakorn Lam ออนไลน์อยู่นะฮะ เดี๋ยวจะมีเรื่องสนุกสนุกทำกันนะฮะ เดี๋ยว จะมีข่าวมาบอกว่าเราต้องทำอะไรกันบ้าง เอ่อให้เตรียมตัวไว้ให้ดีมีของรางวัลด้วยนะฮะอันนี้น่าสนใจมากเลย เดี๋ยวให้ติดตามกันแล้วกัน ส่วนตอนนี้ผมว่าผมควรจะต้องออกบ้าน เพื่อที่จะไป ทำหน้าที่ของผมคือการเล่นละครนะครับ แล้วก็ ยังไงเดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาให้ดูเรื่อยๆที่กองละครแล้วกันครับ วันนี้เป็นฉากต้องมีกินข้าวหมูแดงนะครับ กินทั้งปีอะ